แต่น้ำค้างมาอยู่ที่บางกอก การแต่งเนื้อแต่งตัวนิสัยใจคอ มันก็เปลี่ยนไปครับ
โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษบานนอกหลายต่อกลายว่า
ว้าว
รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา เฮ้ เอ๊ะ ตอนแม่บอกมาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวังเหยียบอ่างกะปิเดี๋ยวคนละกอเขาจะตำหนิว่าเราน่ะสิไหนนา โอ๊ย โกหก เหงื่อตกก็มองซ้ายขวา ไม่เจอเลยอ่างกะปิหรือคนมาขอไม่มีสติกันกินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบานนอกตั้งหลายต่อกลายว่า รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา เฮ้ เจ้า มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายได้ทำไมอายใจกล้า มันบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงได้ผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายตั้งก็เป็นฟ้าเป็นฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบานนอกตั้งหลายต่อกลายว่า รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ทุกคนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา เฮ้ เชื่อเชื่อ ไม่ได้จริงๆ ขอบคุณนะจ๊ะเด็กๆเจริญเจริญนะลูกอยากให้ติ๊บ นี่เพื่อนเอง
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณพี่ตัวเล็ก ไม่ใหญ่
ขอบคุณไม่ใหญ่
สำหรับชุดนี้ด้วยนะพี่ตัวเล็กนะ
แต่แต่
ขอพักแป๊บ ที่พูดเนี่ยเหนื่อยเล่นกันไวชิบหาย คือแบบแต่งแทบไม่ทันแม่ แต่สปิริตหนูได้ค่อยเฮ สังคมเดียวนี้ มีกันที่ไหน เรียก เดียวคุณนายทั้งนั้น ใครๆก็ชม สังคมทุกชั้น ต่างมองว่าฉัน เชิดชาย กลางวันกลางคืนอันหนูเที่ยวสะบัด ก็เพราะ หนูซัดหัวเสีย เที่ยวเทคสะบึม ดื่มเบียร์ น้ำค้างเมียเสียชอบสายวันนี้เพนนะชอบสายชอบดื่มด้วย จริงปะ ดื่มไวน์ใช่ไหม เอามาให้หรือเปล่า จัดไปเลยเที่ยวเทคเที่ยวผับ ชอบดิ้งเออ
อีกข้างชอบกินฟอร์จูน
รู้ดี ดื่มเบียร์เช็คบิลสบายสบาย คนเราทุกคนเกิดมาต่างไขว่คว้าอยากจะได้มันมา ซึ่งความร่ำรวยความมั่งมีจริงไหม โบราณเขาว่ากันเอาไว้เนี่ยถูกที่สุดมีเป็นคนจนเป็นหมา ตอนที่ฉันเป็นคนจนอยู่บ้านทุ่งลุยลาย ไม่มีหมาสักตัว ที่จะชื่นชมเชิดชูฉันน้ำค้าง บอกว่าฉันน้ำค้างได้ไฟสูงเกินไป แล้วเป็นไง ตอนนี้ฉันน้ำค้างมีทุกสิ่งทุกอย่างไปไหนแม่แม่ แม่ไปไหนจ๊ะ ไปห้องน้ำโอเคแม่แม่กลับมานั่งด้วยนะ หนูขโมยเสือนะบอกเลย กลับมานะแม่นะหนูจำหน้านะ
โอ้โหคุณนายขโมยเสือ
ที่บ้านขาดแคลน
เอาละจ้ะ
ตอนนี้ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ฉันไม่ใช่น้ำค้างธรรมดาแล้วนะจ๊ะแม่จ๋า หนูนี่คุณนายน้ำค้างหยดเดียว มีเพื่อนเยอะแยะมากมายเลยที่เป็นไฮโซ แล้ววันนี้นัดคุณถลอกศักดิ์เอาไว้ ว่าจะไปเล่นไพ่กันซะหน่อย จะดิ้งกันซะหน่อยดิ้งกันซะด้วย เรียกรถดีกว่าเสียเวลามากแล้ว แท็กซี่ เรียกสามล้อให้เจ๊หน่อยสิ
ว้าว
พ่อนั่งสามล้อทำไมอ่ะ ชนะ
สวัสดีครับนายอัพ
อะไรนะพูดใหม่สิ
เอาสวัสดีครับคุณนายอัพ
เป็นอะไรอ่ะ
อ๋อจมูกเป็นอีครับ
พูดอะไรเนี่ยทุเรศที่สุดเลย
ไม่ไม่จมูกจมูกเป็นอีครับจมูกเป็นอี
โอ้โห จมูกเป็นฝี
ครับผม
อ๋อกูจะไปสำเพ็งพระนครน่ะคิดเท่าไหร่
อุ้ยคุณนายสำเพ็งไม่น่าเที่ยวหรอกคุณนายสำเพ็งเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวโฟกัสซอยพระราชประดุก
อะไรนะ
โฟกัสซอยพระราชประดุก
งั้นหนูเปลี่ยนที่เลยเดี๋ยว นะคุณถลอกศักดิ์ไปที่นี่เลยที่ไหนนะ
โฟกัสครับคุณนายครับ
โฟกัสเหรอ
ครับผม
ได้เลยคิดเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งโอ้เดี๋ยวเจ๊ให้ทิปสองร้อย
อุ้ยคุณนายร้อยเดียวครับมันร้อยเดียวครับสองร้อยไม่ได้ครับไม่ได้ขาดทุนครับคุณนาย
ขาดทุนอะไรจะให้ทิปสองร้อย
ไม่ได้ครับร้อยเดียวครับ
เออนี่มันโง่หรือมันฉลาด อ่าร้อยเดียวก็ร้อยเดียว
เอาค่ารถก่อนครับ
อ่าร้อยเดียวก็ได้อ่ะ
เอาค่ารถก่อนครับ
ไหนอ่ะ
เอามาสิครับค่ารถอ่ะ งานที่แล้วคุณนายก็ไม่ยอมจ่าย
ไม่มีพี่ตัวเล็กมาร้อยหนึ่ง เร็ว
โอ้โหค่ารถยังไม่มีเลย
ดูสิเนี่ยทำแบบนี้ได้ยังไงอะเรียกเงินก่อนได้ยังไงอะ
ผมไม่ได้หรอกคุณนายคนสมัยนี้
นี่คนเราสมัยนี้ก็ใช้สแกนจ้ะ
โอ้
จะไม่พกหรอกเงินสดจ้ะ
ขอบคุณครับคุณนายครับ
เออคุณแม่เขาด้วยนะ
ครับคุณครับ
มา
อ่ะคุณนายขึ้นเลย
เนี่ยเหรอรถ
ใช่ครับ
ไปสิ
อ่ะขึ้นเนี้ยคุณนาย
หนึ่ง สอง
โอ้โห
สาม โอเค
โอ้โหคุณนายต่ำล้อนะไม่ใช่มอไซค์
จะขึ้นแบบนี้มีอะไรไหม
พร้อมไหมยังคุณนาย
พร้อมที่สุด
อเมลสิ
ไป ขับดีๆนะหนู
ไปแล้วครับ น้ำค้าง นั่งสามล้อชมวิวจะไปเที่ยวโฟกัส ท่านผู้ชมครับอีกด้านหนึ่งไอ้ขุนเข้าบางกอกครั้งแรก การแต่งเนื้อแต่งตัวให้เข้ากับวัยรุ่น
เดเดดาดา มองหน้า มองหลัง พลุงพลัง ลุ่มลามเมืองกรุงรุ่งเรืองเรือง อาราม ผู้คนล้นหลามมากล้น และเดินซ้ายและเดินขวาตีหน้าเศร้า มักชนแม่สาวแก้มใส
ไอ้บ้า เนี่ยอะไรเนี่ย ดูทับผมนั่น เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ไอ้ควาย ไอ้ควาย
เธอหันดาสาตว่าใส บอกไอ้คุณเดินซ้าย เต้นโซนโท แม่คุณได้คุณเหมือนควายเดินเหินไม่คล้าย ลูกคน ขอโทษนะครับขอโทษนะครับทุกคนครับ พอจะ โอ้ย ไอ้คนกรุงเทพโหทักทายกันแบบนี้วะ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้คอน
อะไรวะ
โหไม่โคตรเท่ว่ะ
โอ้ห้องเทพต้องให้แนวที่เพื่อน
ที่มึงเอาตังค์ที่ขายลูกหมูพี่ซื้อรองเท้าเหรอ
แหมมันมันซื้อข้างแถมข้างกูต้องเอา
ไม่ซื้อมาข้างเดียววะ
เฮ้ยข้างเดียวไม่ได้ขาดทุนดิ
แล้วไอ้ควยอ่ะ
ไอ้คนซื้อบุหรี่อยู่
หาแล้วอย่างงี้ครั้งอยู่รู้จะตามหาไงกรุงเทพมันกว้างแล้วเพื่อน
ใจเย็นเดี๋ยวก็เจอ
เฮ้ยเพื่อน
ไอ้คุย เฮ้ยรถจะไปแล้ว มึงไปไหมเนี่ย
ว้าว ควย ควย เงินได้มาซื้อบุหรี่หานี่ บ้าเนี่ย
ไอ้แป้งเขาพูดคำเดียวนะมึงเป็นคนที่แต่งสกปรกขึ้นมาก
อะไรวะโขนเพื่อน
แล้วมึงดูบุหรี่ป้ายเป้ยมึงดูยังที่ดูด
เฮ้ย
บุหรี่มึงโดนปรับเว้ย
เฮ้ยอยากดูบ้างว่า
เฮีย
เฮ้ยอย่าเลยเดี๋ยวติดนะมึง
เฮ้ยกูไม่เคยดูเลย
เนี่ยพวกมึงเนี่ยเนี่ยพอกูมีตังค์นิดนึง มีตังค์นิดมีตังค์หน่อยไอ้เหี้ยมาขอไอ้สัตว์
ดูหน่อยดิเอายี่เข้าเทปแม่งเท่ว่ะกูเห็นใครดูตรงนี้แม่งดูสักที
ต้องเลยไอ้เหี้ย
ขอทีนี่
มึงว่าตัวเท่าไหร่
ตัวอะไรวะ
ต้องเลยไอ้เหี้ย อ๋อไข่ปิ้น แค่นี้ก็อายแล้ว
ห่วยไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจจับเอานะโดนปรับโดนปรับสองพันนะเว้ย
เฮ้ยขอดูทีนึงดิ
ไม่ได้ว่ะเพื่อนไอ้เหี้ยมันแพง
เฮ้ยเพื่อนกันก็แบ่งไว้ให้มันหน่อยแบ่งให้มันหน่อย
ทีเดียว
แบ่งให้มันหน่อย
อย่างงกดิเออ
หน้าหน้าเหมือนชออรชรมากเลยรู้ป่ะ
ทีเดียว
เอาเลยไอ้เหี้ยทีเดียวพอนะ
เออไหนห่วงห่วงนะ
ไอ้เหี้ยขอมาก
เวลากินเหล้าแม่งไม่ออกตังค์เนี่ย
พอ เลิก หลังจากนี้นะไอ้เหี้ยถ้าขอเหี้ยอะไรกูจะไม่ให้เด็ดขาดมึงรู้ป่ะไอ้เหี้ยตัวเท่าไหร่จัดบุหรี่
อ้วกว่ะ เนี่ยมันดูดแรงไงวะ
ไอ้เหี้ยกูไม่เคยลองเลย
บ้าบอ แล้วกูยังไม่คุยอีกเลยเหี้ยพวก
เหม็นว่ะ
พูดยังไงวะ
พกมาจะปากกระป๋อง
เฮ้ยแม่งกูทิ้งดีกว่าว่ะ
ทิ้งเลยทิ้งเลย
โคตรน่าเบื่อไอ้พวก
เฮ้ยมึงอย่าทิ้งสี่ห้านะถังขยะนะเฮ้ย โดนปรับสองพันนะเว้ย
น่าเบื่อ
เดี๋ยวเพื่อน
เหี้ย
ทิ้งเลยทิ้งไปเลย
ค้าง
แม่งโคตรเหม็นเลยบุหรี่
นี่เราหาเอง ค้างเลย
บอกเลยสัตว์
ค้าง เพื่อนไปทำอะไรค้างเถอะไปเพื่อน
เดี๋ยว
อะไร
บุหรี่กูอยู่ไหน
เฮ้ยกูให้
บุหรี่มึงเหรอ
บุหรี่กูอยู่ไหน
กูทิ้งไปแล้ว
กูให้ขุนไปแล้วนะ
หาให้กูเลยไอ้เหี้ยว่ามันตัวเท่าไหร่ขุน
กูทิ้งไปแล้วเพื่อน
เชี่ยมากเนี่ยไอ้เหี้ยพอกูให้หนูมันก็เป็นอย่างเงี้ยกัน เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาให้
โอ้ยเริ่มร้อนไอ้เหี้ยเร็ว รีบหาเลย
เฮ้ยเพื่อนเจ้าภาพชอบมึงมากเลยว่ะงานเนี้ย
ทำไมวะ
เขาอยากให้มึงร้องเพลง TikTok อ่ะเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อน
ทำไมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าร้องเลย
ทำไมอ่ะ
ยิ่งร้องมันยิ่งสั้นลงไอ้เหี้ยเพื่อน
ไม่อายุกูก็ยังไม่สั้นลงหรอกเพื่อนกูแค่เป็นซึมเศร้าไม่เป็นไรหรอก
ใช่ บุหรี่บุหรี่สั้นลงเพื่อน หาให้กูก่อนหาให้กูก่อน
อะไรนะ
หาให้กูก่อน
ได้ได้เพื่อนกูแล้วกูไปทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้ดิเพื่อน
หาดีๆช่วยกันหาดิ อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ เอ๊ะ เพื่อน ว้าว เฮ้ยเป็นไงเพื่อนเหมือนเหมือนเดิมปะวะ
รสชาติเปลี่ยนว่ะเพื่อน
เฮ้ยมันจะเปลี่ยนได้ไงมามาโล่เพื่อนดูดูมามาโล่นะ
กูซื้อมาบูโร่เขียวมา
แล้วนี่มามาโล่อะไรอ่ะ
เหลือง
เหลืองก้น
ใช่ เหลืองขี้อ่ะ ขี้อ่ะ ดับเลยไอ้สัตว์
โอ้เพื่อนอะไรวะ
ทิ้งเลยทิ้งเลยไม่
ดับดับไปเลย มึงตั้งใจให้มันมีไฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสัตว์แดง
ไม่กูเป็นซึมเศร้า
ไม่เกี่ยวพ่อมึงเลยซึมเศร้า ไอ้สัตว์เป็นซึมเศร้าบุหรี่มาจี้ตูดคนเนี่ย มึงบ้าอะไรไอ้เหี้ย มึงโรคจิตแต่มันยุ่งกู ไอ้สัตว์พอง เหี้ย ดูหน่อยพังพัง เหี้ย เป็นไงไอ้เหี้ยถึงขั้นต้องแหกตูดให้คนดูดู เหี้ยว่าพองไม่พองไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแยกไม่ออกไอ้สัตว์กินไหมกับกินขี้เนี่ย
ไอ้แค่เอาเอาขึ้นไอ้เชี่ยกูจะอ้วก
เอายิงเหี้ยมจะไปยังไง
กูจะอ้วก
ไปเลยเดี๋ยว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 
ขับดีๆนะจ๊ะหนู
ไอ้เหี้ยแล้วมันจะเจอไหมวะ
มาแล้วครับน้ำค้าง นั่งรถสามล้อ
เฮ้
ชมวิวแบบสบายสบาย
คุณ
ตามภาษาคุณนายน้ำค้าง
ไปจ้ะหนูจ๋า ขับดีๆนะลูก
เฮ้ยมึงเห็นมันกูว่าไว้คุณ
เฮ้ย
นั่นไม่ทางไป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 
ไป
ไปเจอไหม
ไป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 
ไปแล้วครับไอ้ขุนไม่มัวช้า
เอามอเตอร์ไซค์ไป
รีบวิ่งไปหาน้ำค้างทันที
ไป
ท่านผู้ชมครับ ไอ้ขุนวิ่งตามหาน้ำค้าง
คุณเร็ว ไอ้คุณเร็ว
สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นว่า โอ้โหโอ้โหน้ำค้างโอ้โห
ชักชัก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อีกครั้ง
โอ้โห
ไหนไอ้เหี้ยซักก็ดีมั้ง เกรงใจเกรงใจมึง
ไอ้สันดาน พ่อแม่มึงไม่สั่งไม่สอนเหรอ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน พี่แป้งมึงก็ดูข้างในก็ได้มาดูอะไรข้างนอกล่ะมึงก็ไปดูข้างในให้คนดูให้
เฮียมันพองใกล้รู้ตูดเลยเฮีย
ไปกินยาเอาเดี๋ยวกูซื้อยาหม่องทางให้ ฮะ
พ่อแม่มึงไม่สั่งไม่สอนเหรอขับรถย้อนสอนได้
ฮะ พี่ขุนเอง พี่ขุนเอง
มาได้ยังไงเนี่ยกูไม่เคยคิดว่ากูจะมาเจอมึงนะเนี่ยนี่มันกรุงเทพนะมึงตามกูมาได้ยังไงอะกูไม่เคยคิดเลยอะกู innocent มากเลยนะกูเครียดมากเลยตอนที่กูนั่งไอ้นี่กูกัน
ฮะ
เฮ้ยมันใส่มันใส่ส้นสูง เฮ้ยเดี๋ยว เกียดใส่
โอ้ยไอ้เฮีย ยับแผลเลย
เนี่ย
ช้าง
กูอายมากนะเพื่อนมึงแต่งตัวอะไรเนี่ยฮะ
ผมก็แต่งตัวเข้ากรุงเทพไงช้างกลับบ้านวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้งสติก่อน กูไม่เคยคิดเลยมึงตามกูมาได้ยังไง
คุณบอกไปเลยบอกตามตรงเลย
นี่มันกรุงเทพนะ
อีควรมันขายหมูแล้วเอาตังค์ให้พี่มาตามเองกลับกรุงเทพเพราะว่าคนบ้านทุ่งลุยลายเนี่ยตอนเนี้ยคิดถึงมึงกันทุกคนเลยนะช้างจะให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงขายหมูเพื่อมาตามกู
มาตามมึงอีกครั้ง
อับอายใครขี้หน้า
กลับบ้านเราเถอะวะ
มึงอย่าพูดเสียงดังให้ใครเขาได้ยินนะ
มึงรู้ไหมมึงมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยคนกรุงเทพเนี่ยมีแต่พวกคนหลอกลวงทั้งนั้นไม่เหมือนคนบ้านนอกคนบ้านนอกอย่างเราเนี่ยน้ำใสใจจริงมีน้ำใจให้กันและกันเป็นครอบครัวเดียวกัน
หยุดพูดไอ้ขุน
กลับบ้านเราเถอะวะค้างพี่ขอร้อง
มีน้ำใสใจจริงเหรอ
ใช่เลยพี่
มึงดูกูตอนนี้ด้วย กูมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว กูมีผัวดี กูเป็นเมียของเสี่ยอาคม เสี่ยอาคมให้กูทุกอย่าง เงิน ทองรถบ้าน นี่แหละคือความจริงและความสุขของกู แล้วกูถามจริงๆเหอะ มึงมาตามกูทำไมสันดาน
เฮ้ยอีกครั้ง
ใจเย็นด้วย
กูกำลังจะขึ้นสูง แต่มึง กำลังจะดึงกูต่ำลงต่ำลง มึงทำแบบนี้ทำไม
ค้างเว้ย
เฮ้ยคุณ
พี่เห็นเอง
สวัสดีครับ
บอกตามตรงเลยว่าพี่เนี่ยเอื้อมแตะเองไม่ถึงอีกต่อไปแล้วว่าค้าง
ก็ใช่ไง
นี่
วันนี้พี่ขุนมาเนี่ยพี่ขุนไม่ได้มาเพื่อตัวเองแม้แต่น้อยเลยว่าค้างเอ้ย พี่ขุนมาเพราะแม่คอย แม่คอยสั่งให้พี่มาตามเอง แล้วตอนนี้เนี่ยแม่คอยก็ไม่สบายหนักมาก หยุกยาแกก็ไม่ยักจะกิน และยาที่มันดีที่สุดเนี่ยมันไม่มียาอะไรดีไปมากกว่ายาใจอีกแล้วนะอีค้าง
โอ้ยคุณ
มึงเป็นลูกที่เขารักมากที่สุดนะคะ
มึงหยุดดูได้ไหมละครวิทยุน่ะ ไอ้โง่ ยายคอยป่วยก็พาไปหาหมอ กูไม่ใช่หมอ พอบอกกูยายคอยจะหายไหม
กูถึงบอกมึงอยู่นี่ไงอีค้างว่ามึงคือยาใจของเขา
ก็กูไม่ไปอ่ะ
ไอ้มึงกลับบ้านไปหาแม่คอยไปดูใจเขาหน่อยก็ยังดี
อย่าเสือก ชีวิตเป็นของกู กูเดินมาไกลขนาดนี้กูไม่เดินกลับ คนอย่างกูไม่เคยมี แต่วันนี้กูมีทุกสิ่งทุกอย่างตามใจกูแล้ว เพราะฉะนั้นกูจะไม่มีทางกลับไป ยายคอยก็เป็นแค่แม่ แต่ไม่เคยให้อะไรกูได้เลย ความยากจนล้วนๆกูมีทุกวันนี้ได้เพราะตัวกูเองทั้งนั้น เพราะฉะนั้นกูจะไม่มีทางกลับไป มาตามกูหรอก ฝากไปบอกคนที่บ้านทุ่งลุยลายด้วยกันแล้วกัน ว่ากูอีกครั้ง ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่มีพี่ไม่มีน้อง กูเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ จำเอาไว้ อีกสันดาน
จับหัวไอ้ขุน
กูไปร้องไห้กูเห็นในสันดาน ไอ้พวกมันนอกกินจอกกินแหน มาสา ระเนลอยหน้า มึงจงกลับไป จะดีกว่า ไอ้พวก หมูหมา ดูหมิ่นหัว ไปยืนด่า หัวดอก พวกมึงน่ะไอ้โง่ ดำดินจำไว้ไอ้ควาย
เฮ้ย ขาเกินไปด้วย เฮ้ย
ซื้อพลาสเตอร์ให้กูด้วยนะ
บอกแม่มึงไม่มีโขยพี่ชมกหนีแม่มาบอกกามา
บอกมึงแล้ว
แม่งโคตรเร็วเลย
ลำคาญทำไม ใจมา แม่เลี้ยงมึงมา มึงยังไม่ลืม มึงไม่ตื่นเต้นแม่จะเป็นหรือตายสติมึงอยู่ใต้ อุ้งตีน
เอาไงอ่ะ
กลับบ้านเพื่อน
ไอ้แป้งกลับ
ไอ้ขุนไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง
กลับแล้ววะ
ว่า